คาดนะทุกคนนี่ดาวใส่แบบมีคาดผมนะ รุ่นนี้คือฮาร์ฟครึ่งหัวแบบคาดผมซินดี้เองมัดจุกเล็กๆไว้เสมอเพราะว่าเวลาเราแทงหวีเหล็กเข้าไปแล้วผมจะได้ไม่เลื่อนนะคะตัวเองนะที่เหลือคือ รวบต่ำท้ายทอยค่ะสาวๆรวบต่ำท้ายทอยแบบนี้ โอเคทุกคนทีนี้นะคะ ตัวไม้คาดผมจะมาพร้อมไม้คาดเลยทุกคนหวีเหล็กด้านบนหนึ่งตัว หวีเหล็กข้างล่างตรงท้ายทอยหนึ่งตัวนะคะเวลาที่ใส่สาวๆก็ใครอยากจะโกยผมเข้าไปทั้งหมดก็โกยได้เลยเองเช่นสาวๆผมอยากโศกและอยากใส่ตัวนี้นะคะทีแรกอยู่ห้าสิบสามตอนนี้เลื่อนนะคะทุกคนใส่เข้าไปเลยเองค่ะเสียบหวีเหล็กเข้าไปตรงโคนผมที่เรามัดไว้ รวบเก็บผมจริงเข้ามาค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าฮาร์ฟคาดผมครึ่งหัวทรงซินดี้เต็งมาพร้อมกับตัวไม้คาดนะคะใครหัวถึกๆแบบแม่ค้าก็เอาผมออกมาหน่อยได้นะ ทุกคนสักครู่ค่ะ เช่นอะไรประมาณนี้ก็ได้รุ่นนี้ใครใส่เสร็จแล้วรู้สึกไม่แน่นไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นวิกหรือฮาร์ฟหรือทรงคาดผมนะคะสาวๆก็ใช้ตัวกิ๊บดำนี้ช่วยเหน็บตามขอบนะคะสาวๆนะ เหน็บตรงหลังหูตรงนี้ข้างซ้ายสองตัวข้างขวาสองตัว